สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มากินกันที่ Jade garden นะคะ อยู่แถวใต้สะพานพระราม 8 นะคะ อยู่แถวปิ่นเกล้านั่นเอง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ที่เราสนใจมากินก็คือเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ชาบู แต่ตัวไฮไลท์ก็คือในราคา 699 บวกบวกเนี่ย จะมีเป็ดปักกิ่งแบบกินไม่อั้น วู้ฮู้วันนี้เราก็จองมาล่วงหน้าก่อนแล้วนะคะ พนักงานมาแล้วมาพาเราไปที่ชั้น 2 ค่ะ บุฟเฟ่ชาบูนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกน้ำซุปได้เลย 2 ชนิดนะคะ ชาบูที่ดูแล้วแบบน่าคุ้มก็คือกุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่ดีค่ะ หอยก็มีนะคะ หอยนางรม ลูกชิ้นกุ้งก็มีค่ะ นี่เป็นเมนูหมูกรอบนะคะ มาเสิร์ฟแล้วค่ะ กรอบกรุบกรุบอร่อยค่ะ แล้วก็ไก่แช่เหล้า ลองมาชิมกันเลยนะคะ กรอบอร่อยเยี่ยมๆค่ะ ไหนมาลองกินไก่แช่เหล้าสิ เป็นยังไงนะ กลิ่นเหล้าชัดเจนเลยค่ะ ไม่คุ้นชิน แล้วก็มาต่อกันที่แมงกะพรุนนะคะ บุ๊อร่อยถูกปากค่ะ ลองชิมสิคะ มาแล้วค่ะ พระเอกของเรา เป็ดปักกิ่ง สั่งกันมาแบบจุๆเลยค่ะ เขาก็จะมีแป้งมีผักเสิร์ฟมาให้นะคะ เราก็เอามาจัดการห่อเอง เขาก็จะมีขวดน้ำจิ้มให้นะคะ ก็เทราดซอสลงไปเลย แล้วก็ห่อเป็นพิธี งำ ฟินสิคะ อร่อยถูกใจ กลับมาที่หม้อของเรานะคะ พี่โตก็ต้มกุ้งเสร็จแล้ว นี่ข้อดีนะคะ มีคนแกะกุ้งให้ ปิดท้ายด้วยของหวานนะคะ หมั่นโถทอดกับนมข้นหวาน อันนี้นี่แบบ อ้วนเห็นเห็น วันนี้นี่ไม่ได้เดินกลับบ้านนะคะ กลิ้งเอาค่ะ